สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแพรก็จะไปเที่ยวที่เชียงรายค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะคะเรียกได้ว่ามาเจอกันแต่เช้ามืดเลย โอเคเดี๋ยวยังไงแพรขอตัวเดินไปที่เกตก่อนแล้วเจอกันที่เชียงรายค่ะ Go go โอเคครับถึงเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่ามกลางอากาศ 17 องศาเลย อากาศแบบกำลังเย็นสบายเลยเนาะ และนี่แพรก็มาที่วัดห้วยปลากั้งค่ะ เป็นวัดแบบขนาดยิ่งใหญ่มากๆเลยอ่ะไม่ไกลจากสนามบินเดี๋ยวยังไงแพรจะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ มาเชียงรายทีไรก็ต้องไม่พลาดที่จะมาที่นี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และตอนนี้แพรก็อยู่ที่วัดล่องเสือเต้นนะคะ เป็นวัดที่มีเอกลักษณ์ก็คือมีสีน้ำเงินกับทองสลับกันแบบนี้ สวยมากๆเลยแหละ โชคดีมากเลยทุกคนพอดีวันที่แพรมาเขามีงานลานนา Winter Wonderland พอดี ทำมีจัดไฟแล้วก็แบบมีการแสดงมีจุดถ่ายรูปต่างๆ มากมายเลยอะ แล้วก็มีแบบถนนคนเดินด้วยมีการแสดงอยู่พอดีเลย
มาเจอกันอีกหนึ่งรอบนะคะที่บูธกิจกรรมของสิงห์เลมอนโซดานะคะ
ตอนนี้แพรก็อยู่ที่สนามสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะคะนี
ชุด่ที่สองจะเป็นเสื้อนะคะเสื้อบอลสองตัวแต่ว่า
ได้ข่าวว่าเชียงรายคนน้อยเหรอโอ้พอไม่เห็นกับตานะแฟนบอลหนาแน่นนะคะก็รู้สึกดีใจนะที่แบบ
สงวนสิทธิ์นิดนึงนะคะสำหรับผู้
แฟนบอลออกมาแบบว่าเชียร์ทีมรักอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านที่ยังไม่ได้รับของรางวัลนะคะจากเราไปในช่วงส
เดินีดูบรรยากาศงาน
ดำกลมก่อนละกันนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะเดี๋ยวตัวข้าประตูสองใน
นี่พี่ๆกองเชียร์เขาอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็น store นะคะ คนก็คึกคักนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในสนามกันค่ะ ไปเชียร์ทีมเชียงรายด้วยกัน go go สำหรับวันนี้นะคะก็ปิดสกอร์ไปด้วยแบ่งกันคนละ1แต้มนะคะ 0-0 เชียงรายสุโขทัยค่ะ ก็วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ทีมเชียงรายนะคะ ขอให้ทีมมีทิศทางที่ดีขึ้นในไทยลีกนะคะ เป็นการเชียร์บอลที่อากาศดีมากๆเลยอะ 19-20 องศาทุกคน หนาวมาก ไม่ใช่อันดับนะ อากาศอะ Morning เช้าวันที่ 2 ของเชียงรายนะคะ วันนี้แพรก็ไม่ได้มีแผนอะไรมากมายเลย นอกจากว่าโอเคเช็คเอาท์ออกจากที่พัก แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปที่ดอยตุงค่ะ ยังไงเดี๋ยวแพรเก็บบรรยากาศบนดอยตุงมาฝากเพื่อนๆทุกคนละกันนะคะ ตอนนี้นะคะแพรก็อยู่ที่พระธาตุดอยตุงแล้วค่ะ เอ้ย ยังขึ้นไม่ถึงดี คือว่าแพรต้องขึ้นไป ตรงข้างบนนี้อีก แต่ว่าแวะจุดชมวิวตรงนี้ เห็นหมอกไหมทุกคน ตรงจุดพักรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีสินค้า จาก พี่ๆแถวๆนี้มาขายนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้า มี ซุ้มอาหารห้องน้ำเล็กๆน้อยๆนะคะ อากาศดีมากเลยนี่ แล้วแพรอยากจะอวดคอสตูมของแพรมากเลย น่ารักไหม โอเค เดี๋ยวแพรจะขึ้นไปข้างบนต่อแล้วเดี๋ยวแพรจะเก็บภาพมาฝากนะคะ ทุกคนคะ แล้วแพรก็ได้ขึ้นมาถึงพระธาตุดอยตุงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โห คือแบบ สวยมากๆอ่ะ ทุกคนดูนะ หิตายะ ทุกคนตอนนี้แพรก็อยู่ที่พระตำหนักดอยตุงนะคะ แพรก็ซื้อตั๋วแบบว่าเข้าเยี่ยมชมพระตำหนักด้วย แล้วก็ไปชมสวนแม่ฟ้าหลวงด้วย เดี๋ยวแพรจะขึ้นไปที่พระตำหนักก่อน บรรยากาศดีมากเลย ไม่แน่ใจว่าข้างในพระตำหนักจะบันทึกภาพได้ไหม ยังไงจะเก็บภาพเท่าที่เก็บได้มาฝากนะคะ ก็แพรได้เข้าชมด้านในพระตำหนักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือข้างในเขาจะไม่ให้ถ่ายเป็นวิดีโอ แต่ว่าแพรก็ได้ถ่ายภาพบางส่วนในส่วนที่ถ่ายได้มาฝากทุกท่านนะคะ แล้วก็อิ่มเอมใจมากๆรู้สึกแบบรักสมเด็จย่าขึ้นกว่าเดิม แบบจากที่รักอยู่แล้วก็รักมากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงถ้ามีโอกาสขึ้นมาดอยตุงหรือมาเที่ยวเชียงรายก็แวะมาที่พระตำหนักนะคะ นี่แพรก็เดินเข้ามาที่สวนแม่ฟ้าหลวงนะคะ มาเยี่ยมชม อุ้ย เห็นน้องไหมอ่ะ มาเยี่ยมชมดอกไม้แบบเมืองหนาวนะคะ บางสายพันธุ์นะก็คือสมเด็จย่านำเข้ามาจากต่างประเทศเพื่อให้แบบว่าพวกเราได้มาเที่ยวกันโดยที่ไม่ต้องบินไปดูแบบที่ไหนไกลๆเลย มาที่เชียงรายก็มีดอกไม้พันธุ์สวยๆให้พวกเราได้ดูกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพาจะเก็บบรรยากาศของสวนแม่ฟ้าหลวงมาฝากค่ะ ทุกคนเห็นด้านหลังแพรไหม สวยมากๆเลย อ้าว สวยกว่าในกล้องเยอะเลยอะค่ะ ดอกไม้บางพันธุ์ก็แบบแพรไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ สวยมากๆ มีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก่อนกลับนะคะแพรก็แวะมาที่ไร่ชาฉุยฟงค่ะ มาชิมชา จริงๆก็เคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วค่ะ แล้วก็ประทับใจทุกครั้งเลย เพราะว่าบรรยากาศดีที่สำคัญชาเขียวอร่อยด้วยค่ะ